เป็นบ่วงกรรม เป็นบ่วงบาป เป็นบ่วงรัด ชีวิตสัตว์ พรากทำลาย ตายเป็นผง ตัดชีวิต ตัดร่างกาย สลายลง ผลกรรมส่ง ลงอบาย ตายเป็นผี พรากชีวิต สัตว์น้อยใหญ่ ให้ดับดิ้น ชีพดับสิ้น ลงนรก อเวจี หยุดทำบาป หยุดฆ่าสัตว์ สร้างความดี ตายเป็นผี หนีนรก ตัดบ่วงกรรม สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับรายการนิทานธรรมกรรมลิขิตกันอีกครั้งนะครับ สำหรับเรื่องเล่าที่เฮียแฮกจะนำมาเล่านั้น เป็นเรื่องจริงแล้วก็เรียบเรียงแต่งเติมเสริมเรื่องราว เพื่อให้เนื้อเรื่องมีความสมบูรณ์ และเพื่อเป็นการเตือนสติให้คนที่กำลังทำบาปสร้างกรรม ทำผิดศีลให้หยุดทำบาป หยุดสร้างกรรม แล้วก็สร้างแต่กรรมดีสร้างบุญกุศลกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เฮียแฮกจะมาเล่าถึงเรื่องผลกรรมของการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต การเบียดเบียนสัตว์ให้ได้รับบาดเจ็บ บางก็ได้รับความทุกข์ทรมานกันนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ศีลข้อหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้คือ ห้ามฆ่าสัตว์ ซึ่งก็คือการพรากจิตวิญญาณออกจากร่างของสัตว์นั่นเองครับ การห้ามเบียดเบียนสัตว์ หรือสั่งคนอื่นฆ่ารวมทั้งการกักขังทุบตี ให้สัตว์ได้รับบาดเจ็บ ได้รับความทุกข์ทรมานทางร่างกาย สัตว์โลกนั้นนะครับ ย่อมเป็นไปตามกรรม บุคคลทำกรรมเช่นไร ย่อมได้รับผลกรรมเช่นนั้นนะครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังครับ เฮียแฮกมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการฆ่าสัตว์และทรมานสัตว์ของลุงคนหนึ่ง ที่เฮียแฮกนั้นรู้จักเป็นอย่างดี และสุดท้ายนั้นลุงแกจะได้รับผลกรรมเช่นไร ตามเฮียแฮกมาฟังกันดูนะครับ เฮียแฮกขอตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าลุงดำจอมเพชฌฆาตนะครับ ลุงดำเนี่ยแกเป็นคนต่างจังหวัดทางภาคอีสานของประเทศไทย อาชีพของแกนั้นก็คือทำไร่ทำสวน แกมีลูกทั้งหมดสี่คน แต่ละคนนั้นก็อายุไล่เลี่ยกันนะครับ ห่างกันไม่มาก ลุงดำเนี่ยนะครับท่านผู้ฟัง แกเป็นคนที่ชอบดื่มเหล้า เวลาที่แกได้ดื่มเหล้า แกก็จะเป็นคนที่พูดเก่งพูดเยอะ นั่นก็เพราะว่าฤทธิ์ของเหล้าฤทธิ์ของน้ำเมา แกก็ชอบโอ้อวดขี้คุย แต่พอส่างเมานะครับ แกก็กลายเป็นคนละคน ขยันทำงาน ขยันทำมาหากินตั้งใจทำงานไม่ค่อยพูด ทำงานขยันขันแข็ง ชอบช่วยเหลือเพื่อนบ้านอยู่ตลอดเวลา อีกเรื่องหนึ่งที่ลุงดำแกชอบทำก็คือนะครับท่านผู้ฟัง นั่นก็คือการฆ่าสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ ท่านผู้ฟังครับ วิถีชีวิตของคนอีสานนั้นนะครับ การใช้ชีวิตอยู่กับไร่กับสวน อยู่ตามต่างจังหวัดก็จะหลีกหนีไม่พ้นเรื่องของการทำมาหากิน โดยการหาของป่าล่าสัตว์มาทำเป็นอาหาร ไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำ เช่นพวกหนูแมลง ตั๊กแตน พวกกระรอกกระแต ลิงบ้างค่างบ้าง พวกตัวนิ่มตัวบาง แม้กระทั่งค้างคาว หรือบางครั้งเต่าก็มีนะครับท่านผู้ฟัง แล้วก็สัตว์ที่เขานิยมกินอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกงูนะฮะ โดยเฉพาะงูสิงเนี่ยนะครับ หรือถ้าเป็นพวกสัตว์ที่เลี้ยงไว้ทำอาหารเช่นไก่บ้าน พวกปลา พวกเป็ด และลุงดำเองนั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าจัดการมาเกือบทุกชนิดที่กล่าวมาทั้งหมดแล้วนะครับ แทบจะไม่มีสัตว์ประเภทไหนที่แกไม่เคยฆ่าเลยนะครับ บางครั้งเนี่ยก็พรากลูกพรากแม่ของสัตว์เหล่านั้นเอามาทำเป็นอาหาร เห็นแล้วก็น่าหดหู่ยิ่งนักนะครับท่านผู้ฟัง และเวลามีงานรื่นเริงต่างๆนะครับ หรือบางทีมีงานแต่งงาน ชาวบ้านก็จะมีการล้มวัวล้มควาย เพื่อนำมาทำเป็นอาหาร ลุงดำเนี่ยแกก็มักเป็นเพชฌฆาตสังหารเกือบทุกครั้งนะครับ ช่วงเวลาที่ทำการล้มวัวล้มควายเนี่ยนะครับท่านผู้ฟัง ก็จะประมาณช่วงตีสามตีสี่ เพราะว่าเนื้อวัวเนี่ยมันจะสดไม่ข้ามคืน เวลาใช้ค้อนทุบหัวควายทีหนึ่ง มันก็จะร้องดังลั่นดิ้นไปดิ้นมา ทุรนทุราย แล้วก็ทุบหลายทีนะครับ จนมันตาย จากนั้นชาวบ้านที่เป็นผู้ชายเนี่ยก็จะมาช่วยกันแร่หนังวัวหนังควาย แล้วก็ผ่าท้องแร่เนื้อทำเป็นกองๆไว้นะครับ นี่ก็เป็นวัฒนธรรมของคนอีสานบางท้องถิ่นนะครับ ที่ยังคงยึดถือกันไว้ แล้วก็ยึดถือมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ และสมัยนี้นะครับท่านผู้ฟัง คนก็นิยมกินเนื้อวัวกันมากขึ้น โดยเฉพาะอาหารอีสานที่ฮิตกันมากในปัจจุบันนี้ก็คือซอยจุนะครับ ฮิตกันมากๆเลยนะครับสำหรับคนอีสาน คนภาคอื่นๆนี่ก็มีกินกันนะครับแต่ก็ไม่เยอะเท่าคนอีสาน ท่านผู้ฟังครับ กลับมาที่ลุงดำกันต่อ วันหนึ่งเนี่ยลุงดำแกก็ไปทำไร่ทำสวนของแกตามปกติ แล้วแกก็ไปเจองูสิงในไร่ของแก ขณะที่แกกำลังทำไร่มันสำปะหลังอยู่นั้นนะครับ คนต่างจังหวัดเนี่ยจะเก่งเรื่องการดูชนิดของงูนะครับ ว่างูแต่ละชนิดนั้นเป็นงูอะไร ส่วนลุงดำนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นมืออาชีพเลยก็ว่าได้นะครับท่านผู้ฟัง ทีนี้พอแกเจองูสิง แกก็หาวิธีการจับเพื่อจะนำมาประกอบอาหาร และก็เรียกเพื่อนบ้านมาร่วมวงเย็นนี้ด้วยนะครับท่านผู้ฟัง แกก็ไปหาไม้ ท่อนประมาณเท่าแขน พอเจอไม้นะครับ แกก็ฟาดไปที่ตัวงู เจ้างูสิงโชคร้ายตัวนั้นนะครับมันก็ดิ้นขดพลิกไปพลิกมาด้วยความเจ็บปวด แต่มันยังไม่ตายนะครับท่านผู้ฟัง เพราะงูเนี่ยจะตายยากนะครับ บางครั้งดูเหมือนมันจะตายแล้วแต่ตัวงูก็ยังดิ้นอยู่นะครับ แกก็ไม่ได้ฆ่าให้มันตายนะครับเพราะว่าถ้าทำให้มันตายเนี่ย แกก็กลัวว่ามันจะไม่สดมันจะเน่า ทีนี้พองูไปไหนไม่ได้แล้วนะครับ แกก็จับงูใส่กระสอบกลับมาที่บ้าน งูสิงนี่เป็นงูที่ไม่มีพิษนะครับท่านผู้ฟัง หลังจากนั้นนะครับ แกก็ก่อกองไฟขึ้น พอไฟลุกได้ที่แกก็เอางูโยนลงไปในกองไฟนั้นนะครับ ท่านผู้ฟังครับ งูสิงโชคร้ายตัวนี้ก็ดิ้นพล่านในกองไฟ น่าสงสารเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ตาย เพียงแต่มันถูกตีจนไปไหนต่อไหนไม่ได้แล้วนั่นเองครับ ลุงดำก็เอามันโยนเข้ากองไฟ เพื่อจะเผาแล้วก็ลอกคราบหนังแล้วก็เกล็ดของมันออก ไอ้เจ้างูสิงตัวนี้ก็ดิ้นพล่านพลิกไปพลิกมาในกองไฟ ดูน่าเวทนายิ่งนัก แต่สำหรับลุงดำแล้วนะครับ กับเพื่อนบ้านของแกเนี่ย มันก็คืออาหารกับแกล้มเหล้ารสเลิศสำหรับมื้อเย็นของวันนี้ หลังจากที่งูมันดิ้นไปดิ้นมาในกองไฟสักพัก มันก็หยุดดิ้นแล้วก็นิ่งไป งูสิงก็ตาย สักพักลุงดำก็เอามันออกมาลอกหนังแล้วก็เกร็ดแข็งออก แล้วก็มันไปหั่นเป็นชิ้นๆเพื่อเอาไปต้ม คนต่างจังหวัดนั้นจะต้มงูสิงกินกันนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมกันมากเลยทีเดียว หลังจากนั้นลุงดำแกก็ทำการต้มงูสิง แล้วก็นำมาเป็นกับแกล้มเหล้า แล้วก็ร่วมวงกันกับเพื่อนบ้านของแก ต่างก็คุยกันสนุกสนานเฮฮา ก็ดูเป็นเรื่องปกติตามวิถีชีวิตของคนชนบททางภาคอีสานนะครับท่านผู้ฟัง พอเสร็จจากไร่จากสวนจากการทำนาในตอนเย็น ก็มักจะมารวมตัวกันตั้งวงกินเหล้าหากับแกล้มมานั่งกินกัน คุยกันเฮฮาเป็นการพักผ่อนไปในตัวนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเฮียแฮกก็ยังเป็นเด็กตัวเล็กๆวิ่งเล่นอยู่นะครับก็ยังไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรหรอก แต่ก็เห็นสิ่งที่ลุงดำแกทำมาตลอดนะครับ ในตอนนั้นเฮียแฮกเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากตามภาษาเด็กนะครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังครับ หลังจากนั้นมาลุงดำแกก็ใช้ชีวิตของแกตามปกตินะครับ ก็ทำไร่ทำสวนหาของป่าล่าสัตว์ของแกอยู่เป็นประจำและมีวันหนึ่งนะครับน้องชายแกก็มาชวนแกขายที่ดิน ซึ่งลุงดำเนี่ยแกมีที่ดินหลายไร่นะครับ เพื่อที่จะไปออกรถกระบะมาวิ่งรับส่งคนไปทำงานกรุงเทพ เพราะว่าเห็นหลายคนเขาทำเขาได้เงินดี ถึงขั้นรวยเลยก็มีนะครับ น้องชายแกก็เล่าให้แกฟัง ในสมัยเมื่อสามสิบกว่าปีก่อนนะครับท่านผู้ฟัง รถราต่างๆก็ยังมีไม่เยอะ การเดินทางไปไหนมาไหนก็ค่อนข้างลำบาก และรถทัวร์โดยสารนั้นก็ราคาแพง ถ้ามาจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพก็ต้องนั่งรถเมล์ต่ออีกหลายต่อ บางคนก็ต้องนั่งรถแท็กซี่ไปยังที่พัก ซึ่งบางคนก็ถูกแท็กซี่หลอกก็มี บางคนที่ไปทำงานกรุงเทพก็อยากได้ข้าวสารและก็ของกินลงไปกรุงเทพด้วยในจำนวนมากๆและถ้านั่งรถทัวร์ ก็ขนของไปได้น้อย ทีนี้ในยุคนั้นนะครับคนที่เห็นช่องทางทำมาหากินก็เลยพากันออกรถปิกอัพ แล้วก็ต่อหลังคาวิ่งรับคนขึ้นลงกรุงเทพ ก็สะดวกสบายสำหรับคนที่ไปทำงานกรุงเทพ เพราะว่ารถปิกอัพจะส่งถึงหอพักเลยนะครับ ราคาก็จะสูงกว่ารถทัวร์ไม่มากแต่บรรทุกข้าวสารอาหารแห้งไปตุนไว้ได้จำนวนมากนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ลุงดำนั้นพอได้ฟังน้องชายชวนก็เกิดความสนใจอย่างมาก ก็เลยตัดสินใจขายที่ดินที่มีอยู่ทั้งหมดทุกแปลงเลยนะครับ ได้เงินมาประมาณหนึ่งล้านกว่าบาท ลุงดำก็ไปซื้อรถปิกอัพมา แล้วก็ลงทุนต่อหลังคา ก็ด้วยมีความหวังว่าจะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ ร่ำรวยเหมือนกับคนอื่นที่เขาทำธุรกิจขนส่งนี้นะครับ หลังจากที่ลุงดำเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ ก็ได้ออกหาลูกค้าตามหมู่บ้านต่างๆ แล้วก็จดรายชื่อไว้ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คนนะครับ ในหนึ่งเที่ยวนะครับ ต่อเติมรถเป็นแบบสองชั้น เพื่อให้มีที่ใส่ของได้จำนวนเยอะๆแล้วลุงดำก็เริ่มให้บริการวิ่งรับส่งคนขึ้นลงกรุงเทพ โดยลุงดำนั้นนะครับแกทำกับลูกเขยแก ก็คือขับกันสองคน เปลี่ยนกันขับ เพราะว่าขับคนเดียวไม่ไหวต้องสลับกันขับนะครับ แล้วพอใกล้เทศกาลมีคนต้องการกลับบ้านคนที่จองตั๋วไม่ทันรถทัวร์เต็มในช่วงเทศกาลนี่แหละครับท่านผู้ฟัง เป็นช่วงที่ทำเงินได้จำนวนมาก ก็มีคนติดต่อรถของลุงดำไว้จำนวนมากนะครับ ถึงกับวิ่งรับส่งขึ้นลงกรุงเทพไม่ทันกันเลยทีเดียว ท่านผู้ฟังครับ ลุงดำนั้นก็ทำธุรกิจนี้มาเรื่อยๆ เวลาผ่านไปประมาณสองปี ก็มีเงินมีรายได้จำนวนมาก แล้วแกก็คิดไว้ว่าคงจะไม่ต้องเหนื่อยกลับไปทำไร่ทำสวนอีกแล้ว ท่านผู้ฟังครับ ความหวังความฝันของคนเรานั้น บางครั้งมันก็ไม่ได้สวยงามเสมอไปนะครับ ชีวิตของลุงดำก็เช่นเดียวกัน และแล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันและเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของแกเลยก็ว่าได้ก็เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ฟัง วันหนึ่งในระหว่างที่ลุงดำและลูกเขยของแกนะครับ รับคนกลับมาจากกรุงเทพ ลูกเขยแกเป็นคนขับรถ อยู่ๆก็เกิดหลับในนะครับ และรถก็เกิดอุบัติเหตุอย่างรุนแรง แล้วก็ทำให้ผู้โดยสารในรถได้รับบาดเจ็บทั้งหมด แต่ไม่มีใครเสียชีวิตนะครับ ลุงดำเองก็บาดเจ็บสาหัส ลูกเขยแกก็บาดเจ็บสาหัส แล้วก็มีมูลนิธินำส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาล รวมทั้งผู้โดยสารทุกคนด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ลุงดำนั้นก็ต้องรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลให้กับผู้โดยสารทุกคน เพราะไม่ได้ทำประกันชีวิตในการเดินทางไว้นะครับ รวมถึงค่ารักษาพยาบาลของตัวแกแล้วก็ลูกเขยของแกด้วยนะครับ เงินเก็บที่มีอยู่ก็หมด แล้วก็ไม่พอค่ารักษาพยาบาลด้วยนะครับ รถของแกนั้นก็กลายเป็นซากขายคืนประกันก็ไม่ได้เขาก็ไม่รับซื้อคืน ภรรยาของแกก็ต้องไปขอกู้หนี้ยืมสินมา เพื่อใช้จ่ายให้พอกับค่ารักษาพยาบาลของผู้โดยสารแล้วก็ของลุงดำกับลูกเขย ชีวิตของลุงดำนั้นนะครับตอนนี้ถือได้ว่าตกมาอยู่จุดต่ำสุดเลยนะครับ ที่ทางก็ขายจนหมด รถทำมาหากินก็เหลือแต่ซาก ขายได้เป็นแค่เศษเหล็กเท่านั้นนะครับ หลังจากที่แกรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลหลายเดือน แกก็หายและกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แกก็เกิดความเครียดว่าต่อไปนี้จะทำมาหากินอะไรดี ลูกๆของแกก็กำลังเรียนอยู่สองคน ส่วนลูกสาวและลูกเขยก็ได้ตัดสินใจลงไปหางานทำที่กรุงเทพ และลูกชายอีกคนของแกก็ไปทำงานก่อสร้างที่กรุงเทพพอเลี้ยงตัวเองได้ ท่านผู้ฟังครับ ลุงดำเองนั้นแกก็ไม่ย่อท้อนะครับ แกก็หาทางเพื่อที่จะทำมาหากิน หารายได้มาเลี้ยงครอบครัวให้ได้นะครับ และแกก็ไปขอเช่าที่นายทุนทำไร่ โดยนายทุนก็คิดค่าเช่าเป็นรายปี คิดไร่ละประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อปี ซึ่งในสมัยนั้นก็ถือว่าแพงอยู่นะครับ แกก็เช่าไร่นายทุนปลูกข้าวโพดทำไร่มันสำปะหลัง อยู่ประมาณสิบกว่าไร่นะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถึงแม้ว่าแกจะเช่าที่นายทุนทำไร่แต่ก็ไม่ได้มีรายได้มากพอนะครับ ก็พอมีกินมีใช้ไปวันๆเท่านั้น แล้วก็พอมีรายได้ให้ลูกสองคนไปโรงเรียน ซึ่งก็เรียนใกล้จบม หก กันแล้วนะครับ เวลาผ่านไปหลายปี ลูกอีกสองคนก็เรียนจบม หก แกก็ส่งลูกไปทำงานที่กรุงเทพ ลูกของแกทั้งสองคนนั้นก็ไม่ได้ส่งเงินมาให้แกใช้นะครับ นานๆถึงจะส่งมาให้แกทีหนึ่ง ซึ่งแกกับเมียก็ไม่ได้ว่าอะไร แกก็พูดเสมอว่าก็ขอให้มันเลี้ยงดูตัวเองได้ก็พอ ต่อมานะครับท่านผู้ฟัง ลูกชายคนรองของแกที่ทำงานก่อสร้างอยู่กรุงเทพ เป็นเด็กหนุ่มที่มีอารมณ์รุนแรง และชอบดื่มเหล้าเมายา แต่ก็ชอบขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยด้วยความเร็วเป็นประจำนะครับ วันหนึ่งนะครับหลังจากเลิกงาน ก็มาตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนร่วมงาน เสร็จแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์เพื่อกลับหอพัก แล้วก็ขับด้วยความเร็ว จากนั้นนะครับ ก็ขับรถไปประสานงากับรถสิบล้ออย่างรุนแรง ร่างนี้แตกกระจายเลยนะครับท่านผู้ฟัง ต้องเก็บชิ้นเนื้อเป็นชิ้นๆเลยนะครับกลับมาทำพิธีกรรมทางศาสนา ที่บ้านเกิดของลุงดำ ซึ่งลุงดำกับเมียลุงดำนั้นนะครับก็เสียใจมากนะครับ ร้องไห้เสียใจเป็นอย่างมากที่ลูกชายมาด่วนจากไปก่อนวัยอันควร แต่แกก็ต้องทำใจนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ชีวิตของลุงดำนั้นเนี่ยไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับ ดูเหมือนจะแย่ลงเรื่อยๆตั้งแต่ขายที่ซื้อรถวิ่งขนส่ง รถก็เกิดอุบัติเหตุ เงินก็หมด แล้วก็ลูกชายก็มาเสียชีวิตกระทันหัน แต่ลุงดำเองแกก็ไม่ย่อท้อนะครับ หลังจากที่แกทำใจได้แกก็สู้ชีวิตต่อ ท่านผู้ฟังครับ สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปจากชีวิตของลุงดำเลยก็คือ การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แกก็ยังคงทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ ถ้ามีโอกาสเนี่ยแกก็จะเป็นเพชฌฆาตเหมือนเดิม และนี่ก็คงเป็นบาปเป็นกรรมของแก ที่แกได้ก่อไว้กับสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ ชีวิตของแกก็ไม่ดีขึ้น ลุ่มลุ่มดอนดอน บางครั้งเงินทองก็ขัดสน ก็ต้องไปหยิบยืมจากเพื่อนบ้านมาใช้จ่ายอยู่เสมอ แล้วก็ลูกสาวแกที่ไปทำงานที่กรุงเทพก็มีแฟน แต่ก็ไม่ได้แต่งงานนะครับก็ตั้งท้องมีหลาน แล้วก็ส่งหลานมาให้ลุงดำกับเมียแกเลี้ยง เคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆนะครับสำหรับชีวิตของลุงดำนี่นะครับ ท่านผู้ฟังครับ ต่อมาลุงดำก็หันไปทำอาชีพเผาถ่านขาย โดยแกก็ทำเป็นเตาเผาเป็นบ่อเตาดินขนาดใหญ่ ลักษณะทำเป็นเหมือนโดมนะครับท่านผู้ฟัง ลองนึกภาพตามนะครับ กิจการเผาถ่านของลุงดำนั้นนะครับดูท่าทางจะไปได้ดี มีคนสั่งซื้ออยู่ตลอด แกก็พอมีรายได้เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงหลานๆได้เป็นอย่างดี แกก็มีความขยันขันแข็งทำงานนะครับ แต่ติดก็ตรงที่ชอบดื่มเหล้านี่แหละครับท่านผู้ฟัง วันหนึ่งนะครับเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับแกอีก ในขณะที่แกกำลังจะเก็บถ่านจากเตาเผา อยู่ๆแกก็หน้ามืด ล้มลงแล้วก็ตกลงไปในบ่อเตาเผาถ่าน ซึ่งมีไฟถ่านแดงเต็มเตาเลยนะครับ แล้วแกก็ร้องโหยหวน จนเมียแกเนี่ยได้ยิน แล้วเมียแกนี่ก็รีบวิ่งไปดูก็เห็นลุงดำเนี่ยตกตะเกียกตะกายดิ้นพล่านอยู่ในเตาถ่าน ดิ้นด้วยความทุรนทุราย เมียแกนี่ก็ตกใจทำอะไรไม่ถูก ก็ไปเรียกชาวบ้านมาช่วยแกขึ้นจากเตาเผาถ่าน ชาวบ้านนี่ก็เอาน้ำมาราดไฟให้ดับ แล้วก็ราดลงไปในบ่อ จากนั้นก็เอาลุงดำเนี่ยขึ้นมาจากบ่อ แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาล ตัวลุงดำก็โดนไฟไหม้เต็มตัวแผลเวอะหวะ หนังนี่หลุดรุ่ยเลยนะครับท่านผู้ฟัง พอส่งถึงโรงพยาบาลที่ตัวอำเภอก็รักษาไม่ได้เพราะเครื่องมือเครื่องไม้เนี่ยไม่พร้อม โรงพยาบาลในตัวอำเภอก็เลยส่งแกเนี่ย ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลในจังหวัด แกนี่ก็ร้องโอดโอยมาตลอดทาง จากนั้นก็ได้รับการรักษาอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ชาวบ้านที่ไปช่วยแกขึ้นจากเตาเนี่ยนะครับก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า โอ้ในรอบนี้แกคงไม่รอดแน่ๆ เพราะร่างกายของแกนี่โดนไฟไหม้สาหัสเหลือเกิน ท่านผู้ฟังครับ คนเราเนี่ยนะครับเมื่อยังไม่ถึงคราวตายเนี่ยก็ยังไม่ตายนะครับ แต่ถ้าถึงคราวตายเนี่ย แค่ไม้จิ้มฟันทิ่มเหงือกเลือดไหลนี่ก็ตายได้นะครับ ลุงดำเองก็เช่นเดียวกันนะครับ แกเนี่ยก็นอนรักษาตัวอยู่ประมาณสองเดือน แล้วแกก็หายเป็นปกติ ถือว่าหมอที่นี่นี่เก่งมากนะครับ รักษาให้แกหายได้ แต่ท่านผู้ฟังครับ ถึงแม้ว่าแกจะรักษาหายมารอบนี้แต่ดูเหมือนร่างกายและสมองแกจะไม่เหมือนเดิมนะครับ ดูเป็นคนไม่ค่อยปกติเหมือนคนทั่วไป และทุกวันนี้แกก็ยังคงกินเหล้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนการฆ่าสัตว์นั้นถ้ามีโอกาสแกก็ยังคงทำอยู่เหมือนเดิม ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวทั้งหมดที่แฮกนำมาเล่านี้เป็นเรื่องจริง ที่เตือนใจใครหลายๆคนได้เป็นอย่างดี ลุงดำเองแกก็ได้รับผลกรรมที่แกได้ก่อไว้ แกเคยฆ่างูสิงแล้วก็เอางูสิงที่ยังไม่ตายเนี่ยเผาไฟ เอามาทำกับแกล้ม ผลกรรมของแกก็คือตกลงไปในบ่อเผาถ่านทุรนทุรายเช่นเดียวกันกับงูสิง ที่โดนไฟเผาทั้งเป็น อีกทั้งแกยังพรากลูกสัตว์มาทำอาหาร แกก็รับผลกรรมที่ลูกชายแกก็ต้องมาตายจากไปก่อนวัยอันสมควร นี่แหละครับท่านผู้ฟัง ผลกรรมที่เห็นเด่นชัด และก็เห็นชัดเจนในชาตินี้ สำหรับท่านใดจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นก็แล้วแต่บุญวาสนาบารมีของแต่ละคน จะรับรู้ได้ด้วยตัวของตัวเองนะครับ แต่สำหรับเฮียแฮกแล้วเนี่ยเชื่ออย่างสนิทใจว่ากฎแห่งกรรมนี่มีจริง นอกจากนี้นะครับชีวิตของลุงดำนั้นก็ขัดสนเรื่อยมา เงินทองก็ไม่พอใช้ชีวิตก็เกิดเหตุการณ์เคราะห์ซ้ำกรรมซัดอยู่บ่อยครั้งนะครับ ท่านผู้ฟังครับ กรรมของคนที่ทำผิดศีลข้อหนึ่งหรือปาณาติบาตนั้น เป็นบาปหนักเป็นกรรมหนักนะครับ การฆ่าก็คือกรรม เมื่อสร้างเหตุแห่งการฆ่าไว้อย่างไร ผลของการฆ่าหรือผลกรรมที่จะต้องได้รับก็ต้องเป็นไปเช่นเดียวกัน กับเหตุที่ทำเอาไว้ ก็คือเมื่อถึงเวลาที่บาปกรรมนั้นส่งผล ตัวผู้ฆ่าจะต้องได้รับผลร้ายประสบกับความลำบากเดือดร้อน เจอความวิบัติอุปัทวันตรายต่างๆโรคภัยเบียดเบียน สูญเสียหรือพลัดพรากจากคนผู้เป็นที่รักทั้งหลาย หรือบางคนมีโรคเรื้อรังรักษาไม่หาย มีปัญหาสุขภาพมีกรรมตัดรอนทำให้ตายก่อนหมดอายุไขก็มี บางคนมีร่างกายพิการ บางคนนั้นกำพร้าพ่อกำพร้าแม่ บางคนตายอย่างทรมาน บางคนก็ไม่ตายดี อายุสั้น บางคนก็รูปร่างอัปลักษณ์สังขารร่างกายไม่ครบสามสิบสองประการ ยิ่งถ้าไปฆ่าสัตว์ที่เป็นแม่ลูกอ่อนหรือกำลังมีลูกเล็กๆต้องเลี้ยงดูอยู่อีกหลายตัว ยิ่งจะบาปมากนะครับ เพราะไม่ใช่ฆ่าตัวแม่เท่านั้นแต่ยังฆ่าลูกอ่อนๆที่อยู่ในท้องอีกนะครับท่านผู้ฟัง เอาละครับท่านผู้ฟัง และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เฮียแฮกนำมาเล่าให้ทุกท่านฟัง เพื่อเป็นการเตือนสติเตือนใจให้กับทุกท่าน จะได้ไม่ทำผิดศีลข้อหนึ่งคือปาณาติบาต ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับ เพราะทุกชีวิตต่างก็อยากมีลมหายใจ อยากใช้ชีวิตของตัวเองจนหมดอายุไขนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้เฮียแฮกขออนุโมทนาบุญให้กับทุกท่าน ขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองกันทุกคน สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดมีเรื่องเล่านิทานธรรม หรือเรื่องราวที่เป็นกรรมอยากให้เฮียแฮกนำมาเล่า เพื่อเตือนสติเพื่อนมนุษย์ด้วยกันให้ดำรงอยู่ด้วยความไม่ประมาท และเป็นวิทยาทานในเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ก็สามารถส่งมาให้เฮียแฮกได้ตามช่องทางใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังจนจบ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับรายการ เรื่องเล่านิทานธรรมกรรมลิขิต โดยเฮียแฮกนิทานธรรมกรรมลิขิต กราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ